ในเมืองพาราณสี มีพราหมณ์ชื่อว่าธรรมบาล ในตระกูลของท่านทุกคนเป็นคนให้ทาน รักษาศีลอุโบสถเป็นประจำ ไม่เคยขาด ธรรมบาลเมื่อเติบโตแล้วได้ไปเรียนศิลปวิทยาที่เมืองตักกศิลา ได้เป็นหัวหน้ามานพห้าร้อยคนที่เรียนด้วยกัน วันหนึ่งลูกชายของอาจารย์ได้เสียชีวิตลง ทุกคนร้องไห้ คร่ำครวญ เศร้าโศก แต่มีธรรมบาลคนเดียวเท่านั้นที่ไม่ร้องไห้ เมื่อทุกคนกลับออกจากงานศพแล้วจึงมานั่งสนทนากัน
น่าเสียดายนะ ลูกชายอาจารย์มารยาทดี ต้องมาตายเมื่อยังหนุ่มแน่น
พี่ๆ เพื่อนๆ เพราะเหตุใดคนจึงตายในวัยหนุ่ม คนในวัยหนุ่มยังไม่ควรตายไม่ใช่หรือ
ท่านธรรมบาล ท่านไม่รู้จักคนตายรึ
เรารู้ คนตายน่ะ แต่ไม่เคยเห็นคนตายในวัยหนุ่ม เคยเห็นคนแก่แล้วจึงตาย
สังขารทั้งปวงไม่เที่ยงไม่ใช่รึ
สังขารไม่เที่ยงก็จริง แต่มีคนตายในวัยแก่เท่านั้น ตายในวัยหนุ่มไม่เคยเห็น
เป็นประเพณีของตระกูลท่านเหรอ
ใช่แล้วละ
เพื่อนๆจึงนำคำสนทนาไปเล่าให้อาจารย์ฟัง อาจารย์จึงอยากจะพิสูจน์ความจริง อาจารย์จึงมอบให้ธรรมบาลเป็นผู้สอนศิษย์แทน
ธรรมบาล อาจารย์จะไปทำธุระต่างเมือง เจ้าจงอยู่สอนศิษย์แทนอาจารย์ด้วย ได้ครับ
เมื่ออาจารย์สั่งธรรมบาลแล้วจึงให้ศิษย์ไปนำกระดูกแพะมาล้างจนสะอาดแล้วใส่ถุง จากนั้นอาจารย์จึงเดินทางไปยังบ้านของบิดาธรรมบาล
สวัสดีครับ ท่านอาจารย์
สวัสดีท่านพราหมณ์ ลูกชายของท่านมีสติปัญญาดีมาก แต่เสียดายเขาตายไปด้วยโรคอย่างหนึ่ง เลยเสียชีวิต ขอให้ท่านอย่าเศร้าโศกเลยนะ
พราหมณ์เมื่อฟังจบก็หัวเราะ
เฮ้อเฮ้อเฮ้อ
พราหมณ์ ท่านหัวเราะทำไมกัน
ท่านอาจารย์ ลูกของเรายังไม่ตาย
ท่านพราหมณ์ นี่ไงกระดูกของลูกชายท่าน
เฮ้อเฮ้อเฮ้อ กระดูกนี่คงเป็นกระดูกของสัตว์ หรือกระดูกของคนอื่น ลูกของฉันยังไม่ตายหรอก เพราะในตระกูลของเราทั้งสามชั่วโคตรมาแล้ว ไม่เคยมีใครตายในวัยหนุ่มเลยละ เฮ้อเฮ้อเฮ้อ
สร้างความอัศจรรย์แก่อาจารย์เป็นอย่างยิ่ง อาจารย์จึงถามต่อเพื่อหายสงสัย
ตระกูลของท่าน เพราะเหตุใดคนวัยหนุ่มจึงไม่มีคนตายล่ะ
พวกเราประพฤติธรรม ไม่พูดมุสา งดเว้นกรรมชั่ว ฟังธรรม ก่อนให้ทานพวกเราก็ตั้งใจดี แม้กำลังให้ทานก็มีจิตใจเบิกบาน เมื่อให้แล้วก็ไม่เดือดร้อน พวกเราเลี้ยงดูสมณะ คนขัดสน ไม่นอกใจสามีภรรยา ไม่ฆ่าสัตว์ ไม่ลักทรัพย์ ไม่ดื่มของมึนเมา ทุกคนประพฤติธรรมอย่างนี้แหละ คนหนุ่มสาวของพวกเราจึงไม่ตาย ธรรมย่อมรักษาผู้ประพฤติธรรม ธรรมที่บุคคลประพฤติดีแล้ว ย่อมนำสุขมาให้ นี่เป็นอานิสงส์ให้ธรรมที่ประพฤติดี แล้วผู้ประพฤติดีย่อมได้ไปสู่สุคติ ธรรมย่อมรักษาผู้ที่ประพฤติธรรม ธรรมเหมือนลมใหญ่ในฤดูฝน ธรรมบาลลูกของเรามีธรรมคุ้มครองแล้ว กระดูกที่ท่านให้เราดูเป็นกระดูกของสัตว์อื่น บุตรของเรายังมีความสุขอยู่
อาจารย์ฟังเช่นนั้นแล้วจึงกล่าวขอขมาท่านพราหมณ์
ข้าพเจ้าขอขมาโทษท่าน นี่เป็นกระดูกของแพะ ข้าพเจ้านำเพื่อทดสอบใจของท่าน บุตรชายของท่านสบายดี
ต่อจากนั้นอาจารย์ก็ลาพราหมณ์กลับยังเมืองตักกศิลา ให้ธรรมบาลได้ศึกษาศิลปวิทยาจนจบ แล้วจึงส่งตัวกลับสู่บ้านเมือง